สวัสดีค่ะ ดิฉัน Pranisa ช่างเจริญคณากร หรือที่รู้จักกันว่าพี่นายนะคะค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัท OK Life นะคะ ซึ่งมีความประทับใจจากท่านประธาน ผู้บริหารตัวสินค้า แล้วก็แผนการตลาด แต่สิ่งที่ประทับใจในวันนี้แล้วก็มายืนยันในคำพูดก็คือตัวสินค้าของตัว Nize Fil ค่ะ ขอเน้นเลยนะคะว่า Nize Fil ทำให้ดิฉันซึ่งมีอายุมากนะคะ แล้วก็หุ่นเนี่ยได้เพรียวเป็นสัดส่วนตามที่ท่านดิฉันได้ออกมาพูดในวันนี้ ขอชื่นชมว่าบริษัท OK Life ได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ตัว Nize Fil ดีที่สุด ดิฉันทานเข้าไปเพียง 1 แผงมีอยู่ 10 เม็ด น้ำหนักของดิฉันเดิมนะคะ 53 กิโลค่ะ พอทานเข้าไปครบ 10 เม็ดมาชั่งเหลือ 51 กิโล แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ได้ทานอีกเลย เพื่อที่จะดูว่ามันมี yoyo effect ต่อร่างกายของดิฉันไหมนะคะ ปรากฏว่าทานอาหารมื้อเย็นขึ้นมา 1 กิโล แต่พอตอนเช้า ดิฉันมาชั่งน้ำหนักใหม่ 50 กิโลเหมือนเดิม วันนี้ที่ดิฉันมาพูดไม่ได้กิน Nize Fil มาเป็นเวลา 2 อาทิตย์แล้ว น้ำหนักดิฉันก็ยังอยู่คงเดิมคือ 51 กิโล แล้วชุดที่เก่าๆดิฉันเอามาใส่ได้ จากตรงที่ดิฉันภาคภูมิใจมากที่สุดคือสะโพกมันออก มองด้วยตาเปล่าเหมือนคนอ้วน แต่วันนี้ได้ใส่ชุดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ฟิตดีมาก firm ดีมากทุกอย่าง แล้วสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือทานแล้วสุขภาพของดิฉันไม่มีคำว่าง่วง ไม่มีคำว่าอาเจียน ไม่มีคำว่าแพ้แล้วกันค่ะ วันนี้ตัว Nize Fil เป็นสมุนไพรที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ดิฉันจะไม่บอกว่าเป็นลดน้ำหนัก เพราะว่าควบคุมน้ำหนักของดิฉันไว้ได้ ทำไม 53 แล้วยังคงอยู่ 51 วันนี้อาทิตย์หน้า ตอนนี้สินค้าของเรานะคะ ต้องจองกันค่ะ ดิฉันเองก็ยังไม่ได้ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรในการที่รอคอย น้ำหนักก็ยัง 51 เหมือนเดิม เพราะว่าดิฉันอายุ 57 แล้วนะคะ น้ำหนักได้ขนาดนี้ถือว่า Nize Fil ของบริษัท OK Life ดีมากๆ ขอสนับสนุนในรายการช่วยเหลือผู้หญิงให้กลับมาเป็นสภาพผู้หญิงเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ